สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่า Windows 11 นะครับ เพื่อให้ support การแชร์ Smart View จากมือถือ Samsung นะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ Start แล้วก็ตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมานะครับ ตรงที่การฉายภาพมายัง PC เครื่องนี้นะครับ เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็เลยยังไม่มีการแสดงผลแบบไร้สายติดตั้งมาด้วยนะครับ ก็ให้กดที่คุณลักษณะเพิ่มเติมดูกดฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ แล้วกดถัดไป แล้วก็กดติดตั้งครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็กลับไปที่ระบบ แล้วเราก็มาที่การฉายภาพมาที่ PC เครื่องนี้ เปิดแอปจอแสดงผลไร้สาย แล้วก็มาที่ตัว Smart View Smart View แล้วก็เลือกตัว Windows นะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดการแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้มาที่ Windows Start นะครับ แล้วเราก็เสิร์ชคำว่าจอแสดงผลแบบไร้สายนะครับ แล้วก็กดเปิดนะฮะ เมื่อเปิดปุ๊บเราก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับ ก็ไปที่มือถือนะครับ เลือก Smart View แล้วก็เลือกจอคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากที่แชร์แล้วนะครับ มันก็จะมีปุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากดนะ เอาใหม่นะครับ มีปุ่มตรงนี้ สีฟ้านะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ เราก็สามารถที่จะหยุดแชร์ชั่วคราวได้นะครับ คราวนี้ ถ้าเราจะแชร์ต่อนะครับ เราก็กดปุ่ม pause ตรงนี้ แล้วก็กดทำการแชร์ต่อครับ ถ้าเราจะหยุดการแชร์เลยก็กดตรงนี้ แล้วก็กดยกเลิกการเชื่อมต่อ หรือเรามาที่ตรงนี้ข้างบนนะครับ แล้วเราก็เลือกตรง Smart View ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดยกเลิกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยกเลิกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ